สวัสดีครับ ผมสาธิตสถิตดีนะครับ ชื่อเล่นชื่อว่าแบงค์นะครับ แล้วก็ในวงการเรียกว่าบกแบงค์นะครับ วงการที่กำลังพูดถึงนี้ก็คือผมเป็นสื่อมวลชนที่อยู่ในวงการรถจักรยานยนต์สองล้อนะครับ มากว่า เจ็ด ปีนะครับผมโดยที่เริ่มต้นจากทางสายของทำ magazine มาก่อนนะครับ แล้วปัจจุบันก็จะเป็นนักรีวิว นักทดสอบรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์นะครับผม ห้าสิบ ซี ซี ไปจนถึง over หนึ่งพัน ซี ซี นะครับผมทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสปอร์ต จะเป็น touring หรือว่าจะเป็นแนว Enduro นะครับผมรวมไปถึงการทดสอบรีวิวในเรื่องของ gadget นะครับเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะครับผมหมวกกันน็อกรุ่นต่างๆนะครับแบรนด์ต่างๆ แบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบ touring หรือว่าแบบ racing นะครับแล้วก็ตัวถุงมือรองเท้าต่างๆนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์ accessory ต่างๆ ที่จะเอามาใส่ไว้ในตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มสมรรถนะในตัวของเครื่องยนต์ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการเพิ่มความสวยงามในภายนอกของตัวรถนะครับผมก็ทำการรีวิวนะครับในช่องของ It My Ride นะครับ กิจกรรมยามว่างของผมก็จะเป็นการแข่งรถนะครับก็คือการแข่งรถจักรยานยนต์ รถที่ใช้ปัจจุบันนี้ตัวที่แข่งอยู่ล่าสุดก็จะเป็นรถ Yamaha เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นะครับลงแข่งในรุ่นของ Over หกแปดเก้า ซี ซี นะครับในงานของ Yamaha แล้วก็อีกแนวหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการแข่งขันรถ Enduro ก็คือรถวิบากนะครับผมที่เคยเห็นมันไต่บนเขาใช่ไหมรถวิบากยางหนามก็คือรถวิบากที่เอามาขี่ในป่าในพื้นที่ธรรมชาติเขาจะเรียกว่าเป็น Enduro นะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะรู้เพิ่มเติมเรื่องราว หรือว่าอยากจะให้ผมไอทดลองทดสอบรีวิวสินค้าหรืออะไรก็ตามก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ ยินดีรับครับผม